โพไซนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ตั้งแถวนะครับเพื่อเตรียมพร้อมนะครับ จะเข้าที่แล้วก็จะสตาร์ทไปพร้อมกันนะครับวันนี้ก็เป็น วันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับที่เรามีโอกาสได้ ทำกิจกรรมดีๆนะครับในวันต่อต้านยาเสพติดโลกวันนี้นะครับ นะครับโอกาสนี้นะครับน่าจะ เหลือแถวหลังเอาเลย นะครับก็จะขออนุญาตนะครับ เข้าสู่พิธีเปิดนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่าน ประธานในพิธีนะครับนางสาวมัทศรีสพรท่านประธานพิธี ที่ท่านรับฟังกล่าวรายงานนะครับ ท่าน วีระลุคมนะครับได้รับมอบหมายจากท่านนายกเทศมนตรีนะครับให้เป็นประธานในวันนี้นะครับกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีนะครับกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน มนัสวีพร้อมนะครับ ในอำเภอโพไซ ประธานในพิธีที่เคารพครับผม วีระลูกคม รองนายกเทศมนตรีตำบลโพไซ พร้อมด้วยส่วนราชการคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล และคณะกรรมการฝ่ายจัดโครงการ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ท่านให้เกียรติ มาเป็นประธานเปิดงานโครงการรณรงค์ ป้องกันและต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด ในเขตพื้นที่ เทศบาล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ด้วยองค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์ ดังกล่าวอย่างแน่วแน่ ที่จะร่วมมือกับประชาคมโลก ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปัจจุบัน จึงได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เป็นยุทธศาสตร์หลักเพื่อมุ่งเน้นการดำเนินงาน ในระดับชุมชนระดับหมู่บ้านทุกแห่งทั่วประเทศ ซึ่งกำหนดนโยบายให้องค์กรที่เกี่ยวข้องทุกระดับ นำไปปฏิบัติและให้ พลังมวลชนเป็นปัจจัยสำคัญ ในการขับเคลื่อนต่อสู้ เพื่อเอาชนะปัญหายาเสพติด ในลักษณะของการบูรณาการ เทศบาลตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการรณรงค์ป้องกันและต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด ในเขตเทศบาลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อกระตุ้นให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สอง เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งเป็นศูนย์กลางเรียนรู้ ในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สาม เพื่อรณรงค์การต่อต้านยาเสพติด ให้เด็กเยาวชนและประชาชนในชุมชน รู้สึกถึงโทษมีการเฝ้าระวังและการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อความรู้แก่เด็กและเยาวชนชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาลให้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และความสำคัญในการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด อีกทั้งเป็นการส่งเสริมกิจกรรมเพื่อพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ ให้เป็นทรัพยากร ที่ทรงคุณค่าของประเทศชาติต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้โอวาทและกล่าว เปิดโครงการ ป้องกันต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด ในเขตพื้นที่เทศบาล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลโพไซ และคณะกรรมการฝ่ายจัดการทุกท่าน นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ กิจกรรมเดินรณรงค์ป้องกันและต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกดีใจและประทับใจที่เห็นทุกฝ่ายทุกภาคส่วนที่ช่วยกันสนับสนุนจัดกิจกรรมในครั้งนี้ อันเป็นการแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน และเป็นการรวบรวม กำลังกายเสียสละเวลา เพื่อทำกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งพวกเราทุกท่านทราบกันดีว่าพิษภัยของยาเสพติดเป็นมหันตภัยร้ายแรงที่สำคัญ และเป็นมหันตภัยร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวไทย ซึ่งในวันนี้ทุกภาคส่วนได้ร่วมมือป้องกันและรณรงค์แก้ไขปัญหากันอย่างจริงจังโดยต่อเนื่องมาโดยตลอด จึงได้กำหนดให้ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้านางสาวมนัสวีทรัพย์พร้อม นายอำเภอโพไซ ขอเป็นตัวแทนของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ชาวอำเภอโพไซ ขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด และขอนำกล่าวคำปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
จะร่วมทำความดี
จะร่วมทำความดี
เสียสละ
เสียสละ
ทุ่มเทกำลังกาย
ทุ่มเทกำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
และสติปัญญาอย่างสุดกำลัง
และสติปัญญาอย่างสุดกำลัง
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
ประพฤติตนเป็นคนดี
ประพฤติตนเป็นคนดี
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ผลิต
ไม่ผลิต
ไม่ค้า
ไม่ค้า
ไม่เสพ
ไม่เสพ
หรือให้การสนับสนุน
หรือให้การสนับสนุน
ขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด
ขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด
เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว
เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว
ชุมชน
ชุมชน
และสังคม
และสังคม
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสังคม
เพื่อสังคม
และประเทศชาติปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
และประเทศชาติปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ข้าพเจ้าจึงขอถือโอกาสนี้ขอขอบคุณพี่น้องชาวเทศบาลตำบลโพไซทุกท่าน รวมทั้ง ส่วนราชการหน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็ขอให้การรณรงค์จัดทำกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดเป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานโครงการ เดินรณรงค์ป้องกันและต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลโพไซ ณ บัดนี้
ขอเสียงตบมือทุกคนนะครับ เราจะสู้ต่อต้านยาเสพติดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเจ้าที่ จะ ไม่ได้ออกนะครับเริ่มเดินเริ่มเดินใช่ไหม ครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วนะขบวนก็จะเริ่มนะครับผม คืนนี้เป็นคืนเดือนแจ้งจริงๆ
คนเสพตายคนขายติดคุก
คนเสพตายคนขายติดคุก คนเสพตายคนขายติดคุก ขอความนี้ปลุก ให้ฉันฉุกคิด คนเสพตายคนขายติดคุก คนเสพตายคนขายติดคุก ขอความนี้ปลุก ให้ฉันฉุกคิด สิ่งเสพติดมีมากมายเลวร้ายผิดกฎหมายบางอย่างมีพิษถึงตายต้องแอบขายและแอบเสพ ฉันเองไม่ค่อยเข้าใจ ว่าทำไมมนุษย์จึงต้องเสพ ฉันเองไม่ค่อยเข้าใจ ว่าทำไมมนุษย์จึงต้องขายสิ่งที่ทำลายลูกหลานมนุษย์กันเอง คนเสพตายคนขายติดคุก คนเสพตายคนขายติดคุกขอความนี้ปลุก ให้ฉันฉุกคิด คนเสพตายคนขายติดคุก คนเสพตายคนขายติดคุก สิ่งเสพติดมีมากมายเลวร้ายผิดกฎหมายบางอย่างมีพิษถึงตายต้องแอบขายและแอบเสพ ฉันเองไม่ค่อยเข้าใจ ว่าทำไมมนุษย์จึงต้องเสพ ฉันเองไม่ค่อยเข้าใจ ว่าทำไมมนุษย์จึงต้องขาย ฉัน ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ว่าทำไมโอ้ยฉัน ไม่เข้าใจ ว่าทำไมมนุษย์จึงต้องขายสิ่งที่ทำลายลูกหลานมนุษย์กันเอง เสพตายคนขายติดคุก คนเสพตายคนขายติดคุก เพราะความไม่ปลุก ให้ฉันฉุกคิด คนเสพตายคนขายติดคุก คนเสพตายคนขายติดคุกเพราะความไม่ปลุก ให้ฉันฉุกคิด คนเสพ ตายคนขายติดคุก คนเสพตายคนขายติดคุก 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 ติดคุก
ครับเดี๋ยวพบกับพี่แอร์ต่อนะครับ คนเสพตายคนขายติดคุก